ฝากเลยนะครับวันนี้
ทีหลังก็มันไม่มีลูกค้าประจำ
ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ดูกันเลยว่าเป็นยังไง นี่นะครับเสร็จบริบูรณ์แล้ว แล้วก็ รอเลยนะครับ มันบอกว่ากำ ปับไม่ใช่ ที่เกียจอ่ะ
คนนี้แหละ ไอ้คนที่ว่ามีอายุแล้วพาลูกมา เขาอะ เคยมาอุดหนุนแม่ทิ้งแล้วใช่ไหมแล้วแม่ก็ลดให้นิดหน่อย พอทีเนี้ย แม่เขามันไม่ค่อยมีตังค์เขาอยากได้รองเท้าถูกๆแบบว่าสัก ไม่เกินสองร้อย เขาบอกไม่มีไม่มีเงินช่วงนี้เงินยังไม่ออกถึง คุณพ่อเขาแล้วแม่ก็เลยว่าอ่ะอ่ะลดให้ก็ได้
ขาดทุน
ไม่ขาดทุนได้กำไรแต่ว่าได้น้อยเอ็นดูเราเราได้บุญเนี่ยเนี่ยคนเดียวไม่ใช่สองสามสี่ห้าคนเนี่ย คนเดียวถือว่า
อย่าก่อนหนูอิ่มตายนะเอาไปหนูอิ่มเอาแขนออกไป
อะไรนี่ฮะ
หนูอิ่มอยู่กิน
อ๋อหนูอิมก็บอกพ่อดีๆสิลูก
นอนก็นอนไป อย่าตื่นมาขอให้ฝันเร่ที่หอ้ก
โอ โอ้ปิดแล้วเลขที่ออก ได้เรื่องเลย เหนื่อยจริงกับโปรอันนี้ ไม่ต้องสั่งแล้วเครื่องนี้
แล้วแม่จะลบไปเลยอ่ะ
โปรไอ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นของแม่เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ยี่สิบแปด โปรโมชั่นหนึ่งแถมสองสามแถมสามสี่แถมสี่
เออ เน็ตเก็บไม้เรียบร้อยค่ะไม้
ไอ้จิ้มฟัน
เดี๋ยวจิ้มแตกหลุดหรอก เอาที่หนีบผมมาด้วย
จันทบุรีอ้าว
แล้วก็
เฮ้ยฟันหลุด เสร็จแล้ว แล้วก็เข้าไป มองมันนั่นก็ติ๊กมันนั่นมันนะฮะ
เขียนแล้วนะ
ทหารบุรีรัมย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันยี่สิบสาม
หัว
ขอเชิญลุงตู่มาไปยก
นั่นช่องไหนนั่น ช่องไหน
ช่องสาม
ไม่เอาช่องสอง ช่องเจ็ดช่องสามห้า
สามห้าเปิดแล้วไง
อันนี้เหรอ ไหนบอกช่องสาม
ไม่
โอ้คันหัวขนาดสระผมเมื่อวาน
ก็เราต้องผ่าผม ไม่
ไม่ได้สระผมอีกแล้ว เดี๋ยว
สระฝน
นี่แห้งพรุ่งนี้ต้องรีดผ้าอีก
สระฝนรู้จักสระฝนไหมแม่
เมื่อคืนนอนเจ็บคอ
แม่เรา เข้าไม่ได้ เพราะจำนวนผู้เข้าร่วมทดสอบสำหรับรอบนี้เต็มแล้ว แล้วหนู เลยล่ะ
มันเต็มแล้ว
เต็มแล้วรอไม่ได้ เราเล่นกันทั้งปีเลยมันคือเซิร์ฟเอ็นอะ อะไรวะ
เซิร์ฟอะไร
เซิร์ฟ Free Fire Advance แต่แต่เขาแบบเข้ากันเยอะได้ได้เพชรฟรีๆไปด้วย แต่อันเนี้ยหนูก็อยากเข้าไป ไม่ได้ไง เต็ม เล่นทั้งวันทั้งคืนจนกว่า หลายตาหัว บุยบุย มันเข้าไม่ได้นะครับ บุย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 